เมืองชอบพูดกันมากพอถึงเวลาคืนอำนาจให้ประชาชนท่านได้ยินไหมครับ คืนอำนาจให้ประชาชน แปลว่าแกเอาอำนาจฉันไปใช้นะ ตั้งนานนะ มาคืนอำนาจให้ฉันตัดสินใจแป๊บเดียว ถูกไหมฮะ ความจริงน่ะ ประชาชนเขามอบหมายให้ ไม่ต้องมาคืนเขาอำนาจเป็นของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ก็รับกติกากันว่าผู้ที่ได้รับเสียงข้างมาก เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลประเทศ ดูแลภายใต้กฎกติกา ไม่ใช่ดูแลตามอำเภอใจ การชนะ เลือกตั้ง ถือว่าได้รับมอบหมายจากประชาชนส่วนใหญ่ให้ดูแลประเทศ ไม่ใช่ ได้รับใบอนุญาต ให้ยึดสัมปทานของประเทศ เสียงข้างมากก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลประเทศ แต่บางครั้งฝ่ายเสียงข้างมาก ก็มักจะยึดติดในอำนาจท่านย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์นะครับ ฮิตเลอร์ได้เป็นผู้นำประเทศเยอรมัน มาจากไหนฮะ ยึดอำนาจหรือเปล่าฮะ ไม่ใช่ ฮิตเลอร์ได้เป็นผู้นำเยอรมันมาจากการเลือกตั้ง มาจากการเลือกตั้ง เมื่อชนะเลือกตั้ง แล้วสมัครพรรคพวกมาได้เสียงข้างมากในสภา ฮิตเลอร์ก็แก้ไขกฎกติกา แก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง ในที่สุด ผู้นำและเสียงข้างมาก ก็นำพาประเทศเยอรมันไปสู่หายนะถูกไหม นั่นคือตัวอย่างของผู้นำที่มาจากเสียงข้างมาก เยอรมัน มีบทเรียนราคาสูง เยอรมันจึงมี ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญในเยอรมันอำนาจมากเหลือเกินครับ และในเยอรมันความที่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ฝ่ายมีอำนาจ รัฐธรรมนูญเยอรมันจึงมีบทบัญญัติว่าโดยการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ให้สิทธิ์แก่ประชาชนในการที่จะช่วยดูแลเพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญให้อยู่ในร่องในรอย ซึ่งรัฐธรรมนูญของไทย ลอกมาครับคือมาตรา 63 ของปี 40 แล้วก็พัฒนามาเป็นมาตรา 68 ของรัฐธรรมนูญปี 50 ที่เป็นปัญหาไม่ถูกใจกันอยู่ทุกวันนี้ ที่มีคนข้องใจว่า เมื่อมีการยื่นในมาตรา 68 เมื่อวันอังคาร ทำไมจึงต้องรีบประชุมในวันพุธที่ผ่านมา คำตอบก็คือว่า คำร้องอันนี้ มีคำขอให้คุ้มครองชั่วคราวในกรณีฉุกเฉิน เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะพิจารณาถึงคำร้องคำขอในกรณีฉุกเฉิน ก็ต้องพิจารณาเสียก่อนว่าจะรับคำร้องไว้หรือไม่ ความถูกต้องกับความถูกใจอาจจะเดินกันคนละอย่าง แล้วก็ประชาธิปไตยคือยอมรับในเสียงข้างมากแต่ก็ต้องให้เกียรติเสียงข้างน้อยฟังเหตุฟังผล บางครั้ง จำเป็นต้องเอาเหตุผลของเสียงข้างน้อยมารวมไว้ในคำวินิจฉัยส่วนหนึ่งด้วย ในบางประเด็น เพราะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยไม่ใช่เอาเสียงข้างมากมาเป็นเกณฑ์อย่างเดียว นะ ต้องดูด้วยว่าเป็นไปตามกฎกติกามารยาทเพียงใดหรือไม่ และผู้คุมกฎกติกา ก็คือคนที่ไม่ใช่ คู่กรณี จะต้องมาจาก องค์กรอื่นองค์กรที่ทำหน้าที่ตัดสินก็คือองค์กรตุลาการ ตอนนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่าองค์กรตุลาการ ไม่ได้ มีจุดยึดโยงกับประชาชน ทั้งที่เป็นผู้ใช้อำนาจตุลาการอันเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยถูกไหม ก็ ถามตรงๆว่าเอาเลือกตั้งผู้พิพากษาเลยไหม ไม่ได้หัวคะแนนชนะคดีหมดทุกเรื่องเอาเห็นว่ามีไอเดียว่าจะให้ประธานศาลฎีกาต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาถูกไหม ถ้าอย่างนั้นกต.แต่งตั้งประธานศาลฎีกาไปไม่ถูกใจนักการเมืองไม่เห็นชอบตั้งคนใหม่มา จนกว่าฉันจะเห็นชอบ เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นประธานศาลฎีกาก็โปรดทำตัวเป็นสมุนของนักการเมืองแล้วท่านจะได้ดี ผมเคยโต้เถียงกับผู้อดีตผู้บังคับบัญชา ที่เป็นที่เคารพนับถือมาก ตอนท่านเกษียณได้สักพักหนึ่งท่านก็บอกบ่นว่า คนนั้นผมไม่เคยสนับสนุนเดี๋ยวนี้มันไม่ดูดำดูดีผม เดี๋ยวนี้มันลืมผมไปหมดแล้ว ผมบอกท่านครับ การที่ท่านสนับสนุนผู้ใต้บังคับบัญชา ถือเป็น หน้าที่นะ ถือเป็นหน้าที่ที่ท่านต้องดูแลสนับสนุนผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความรู้ความสามารถให้เข้าสู่ตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญ เป็นหน้าที่ ไม่ก่อให้เกิดบุญคุณนะ ท่านแต่งตั้งผมให้ดำรงตำแหน่งสำคัญผมก็ไม่ถือเป็นบุญคุณ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีวันนี้เพราะพี่ให้ถูกไหมครับ ถ้ามีวันนี้เพราะพี่ให้ แปลว่าถ้าพี่ไม่ให้ คุณไม่ได้เป็น คุณไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะเป็นตำแหน่งสำคัญถ้าพี่ไม่ให้ ระบบอุปถัมภ์ มันมาก มันมากจนกระทั่งท่านไว้ใจหรือว่าจะให้ องค์กรที่เป็นองค์กรกลางองค์กรตัดสินเนี่ย มาจากระบบที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการเลือกตั้งส่วนองค์กรภายนอก มีอำนาจตรวจสอบแต่ไม่มีอำนาจแทรกแซง แต่ก็จะมีเสียงครหานินทากันเสมอ ว่า ตัดสินตาม ใบสั่งถูกไหม ใบสั่ง ชีวิตผมเคยได้รับใบสั่งจากจราจรใบสั่งอื่นไม่เคยเห็น ไม่เคยมีใครก้าวเข้ามาสั่งเมื่อเป็นองค์กรตุลาการเป็นศาลนะฮะ สิ่งสำคัญก็คือต้องมีหลักปฏิบัติ ต้องเคารพเสียงข้างมากต้องยึดถือแนวปฏิบัติ เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะถูกกล่าวหาว่าสองมาตรฐานถูกไหม ศาลอาญาสองมาตรฐานทุกวันถ้าตีความอย่างนั้น เพราะมีคดีฆ่าคนเยอะแยะไปหมดบางเรื่องก็ยกฟ้องบางเรื่องก็ลงโทษ บางเรื่องประหารชีวิตเพราะแต่ละเรื่องข้อเท็จจริงในคดีไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ที่พูดคำว่าสองมาตรฐานเนี่ยบางทีพูดไปโดยไม่เข้าใจหรอกนะ ก่อนจะปรองดองมันเกิดอะไรครับ แตกแยกใช่ไหม ก่อนจะปรองดองมันต้องแตกแยกครับถ้าเราไม่ได้ทะเลาะกันเราไม่ต้องปรองดองกันนะ ความแตกแยก ในประเทศต่างๆเกิดขึ้นมาให้เราเห็นเป็นตัวอย่างเยอะแยะบ้านเมืองเรามันเริ่มแตกแยกตั้งแต่เมื่อไหร่ มีคนเป็นอันมากที่กล่าวว่าแตกแยกตั้งแต่เกิดการยึดอำนาจเมื่อ 19 กันยา 49 ถูกไหมฮะท่านได้ยินไหมฮะ เขามักจะพูดกันอย่างนี้ แต่ผมว่าไม่ใช่ มันเริ่มมาก่อนแล้วตั้งแต่ปี 2548 ผมจำได้มันมีรายการออกช่อง 9 รายการหนึ่ง คือรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ ตอนหลังออกมาขุดคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ พักหนึ่งก็ถูกถอดรายการ ก็เลยกลายเป็นเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจร สัญจรไปไหนฮะ สัญจรไปจุดแรกฮะธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ฮะหลังจากนั้นก็สัญจรต่อไปที่สวนลุม ก็ขุดคุยกันขึ้นมาตอนนั้นคนยังไม่มากเท่าไหร่ฮะ คนยังไม่มากเท่าไหร่ แต่ในปี 2548 นั้น มีการออกพระราชกฤษฎีกาเพื่อแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วมีการนำไปฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด ว่าการแปรรูปนั้นผิด ก็ยังมีการ ชุมนุมเล็กๆเป็นรายสัปดาห์ อยู่เรื่อยๆแต่คนยังไม่มากเท่าไหร่ มกราคม 2549 ก็มีการ ออกกฎหมายฉบับหนึ่ง ชื่อบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคม เล็บฉบับที่2 พ.ศ. 2549 ให้ไว้ในวันที่ 9 มกราคม 49 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 20 มกราคม 2549 ซึ่งเป็นวันศุกร์ พระบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับ ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป พระบัญญัตินี้เปลี่ยนแปลง ให้ ผู้ที่ประกอบกิจการโทรคมนาคมเนี่ย ที่จะมีต่างด้าวถือหุ้นได้ 25% ตามกฎหมายเก่า เปลี่ยนเป็น 49% ตามกฎหมายใหม่ ต่อมาในวันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2549 ก็มีการขายหุ้น ของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นในสมัยนั้น ให้กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์ ถูกไหม มีมูลค่าทั้งหมด ดูโทรทัศน์อยู่โอ้โหทำไมตัวเลขไปขนาดนั้นล่ะ 73,000 ล้านพริบตาเดียว ก็มีข้อโต้แย้งกันว่าเอ๊ะอย่างนี้ต้องเสียภาษีเพียงใดหรือไม่ แต่การขายในตลาดหลักทรัพย์ก็คือไม่ได้เสียภาษีอะไรนอกจาก เสียภาษี แวต 7% นะฮะภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ของค่าคอมมิชชั่นหรือค่านายหน้า คือการซื้อขายบริษัทนายหน้าเนี่ยเขาจะเก็บค่าคอมทั้งสองฝ่ายนะฮะทั้งฝ่ายซื้อและฝ่ายขายตอนนี้คนเริ่มแสดงความไม่พอใจกันมากขึ้น ย้อนคิดใช่ไหมฮะตอนนั้นออกมา โจมตีกันใหญ่โตแล้วก็มีข้อโต้เถียงว่าโอ้เขาขายหุ้นนะไม่ได้ขายชาติ คือบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นเนี่ยจริงๆเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะฮะ ประธานโทษนิดหนึ่งที่ผมรู้นิดรู้หน่อยไม่ใช่นักธุรกิจอะไร คือบริษัทโฮลดิ้งนี้ไม่ได้ประกอบกิจการแต่เป็นบริษัทที่ถือหุ้นใหญ่ในบริษัท ที่ประกอบกิจการ ก็คือเป็นหุ้นใหญ่ในบริษัท AIS ในบริษัทชินแซทเทลไลท์ซึ่งตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นไทยคม ชินคอร์ปอเรชั่นเองตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นอินทัช หลังจากนั้นในระหว่างที่มีรัฐบาลมีคมช.มีรัฐบาลตอนนั้น ปี 50 จึงได้เริ่มมีการชุมนุมของกลุ่มที่ใช้ชื่อตัวเองว่านปก.จำได้ไหมใช้ทีแรกใช้ชื่อนปก.แล้วใส่เสื้อแดง ตอนนั้นก็เริ่มมีความขัดแย้งกันเต็มที่ในปี 50 ผมดูโทรทัศน์ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมา ผู้สื่อข่าวก็เข้าไปสัมภาษณ์ รู้เรื่องความขัดแย้งในเมืองไทยไหม แกตอบง่ายเลยครับหนุ่มด้วยเป็นคนหนุ่มด้วยแกบอกว่าเมืองไทยขัดแย้งกัน มีสองฝ่ายแค่นี้ เขาใช้คำพูดอย่างนี้ ขัดแย้งกันระหว่างฝ่ายหนึ่งโปรทักษิณ อีกฝ่ายหนึ่งแอนตี้ทักษิณ สู้กันสองฝ่าย ฝรั่งแกก็รู้นะ แล้วก็ ขยาย ความขัดแย้งนี้ออกมาจนปัจจุบันแตกแยกแล้วจะปรองดองกันยังไงฮะคิดจะปรองดองกันจริงหรือเปล่าฮะสรุปแล้วก็มีสองฝ่ายฮะ ไอ้ที่ผลักเป็นฝ่ายอำมาตย์ฝ่ายไพร่นะ ไม่จริงอะ ไม่จริง มันก็มีสองฝ่ายเนี่ยมันอ้างไปอ้างเหตุโน้นอ้างเหตุนี้เพื่อจะโยงใยไปถึงคนอื่นอำมาตย์ก็มีอำมาตย์เล็กอำมาตย์ใหญ่ ใครใหญ่กว่าอำมาตย์ฮะ เลื่อนยศปลดย้ายได้ ใครใหญ่กว่าอำมาตย์ฮะ ท่านก็คงทราบไปแล้วว่าหมายถึงอะไรนะฮะ มันไม่ใช่นะฮะ เราจะเปรียบเทียบว่าไพร่กับเจ้า ก็อาจจะพอทนนะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกกิริยามารยาทของคนนะ แยกกันระหว่างไพร่กับผู้ดีถูกไหมฮะอยากจะปรองดองถามนิดเถอะฮะ จริงใจจะปรองดองกันไหมครับมันต้องมีคนกลางหรือว่าทั้งสองฝ่ายนั้นรู้สึกว่าเราควรจะดีกันถูกไหมฮะ ถ้าเราควรจะดีกันเราก็คุยกัน ถ้าเราไม่มานั่งคุยกันไม่มีทางที่จะดีกันได้การคุยกันก็ต้องรู้จักที่จะประนีประนอมรู้จักที่จะลดหย่อนข้อเรียกร้อง หยุดการทุบโต๊ะ หยุดการอ้างอำนาจหยุดการอ้างเสียงข้างมากต้นเหตุของความแตกแยกที่ทวีความรุนแรงขึ้นอีกอันหนึ่ง สื่อครับ สื่อครับพูดตรงๆเลย โดยไม่เกรงใจสื่อที่อยู่หลายหลายคนในห้องนี้ ตอนนี้มีสื่อดาวเทียมท่านดูดิครับ ต่างฝ่ายต่างมีสื่อดาวเทียม ต่างฝ่ายต่างปลุกระดมมอมเมาคนของตัวเอง ไม่ได้พูดจริงกันเต็มร้อยครับ แล้วก็มีการส่งข้อความเข้ามาด่าบางทีตัวพิธีกรในรายการก็พูดจาหยาบคาย ขึ้นมึงขึ้นกู มีการแจก อวัยวะเพศ ซึ่งไม่ทราบว่ามีเยอะหรือเปล่า ออกมาอย่างนี้นะ คือดูแล้วค่อนข้างจะน่าสมเพช สื่อนี่แหละที่เป็นส่วนหนึ่งของความแตกแยก คือถือหางกันจนไม่ลืมหูลืมตา สื่อต้องลดความรุนแรงลงถ้าสื่อต้องการเห็นความปรองดอง สื่อควรจะ บอกคู่กรณี ที่คิดจะปรองดองกันว่ายิ้มเข้าหากันคุยกันหน่อยผมเองเคยพูดกับสื่อไปว่า ลักษณะอย่างนี้ ผมพูดเมื่อปีที่แล้วนะ ว่าการปรองดองเนี่ยในเจเนอเรชันของเราอาจจะไม่ได้เห็น ปรากฏว่าสื่อเอาไปพาดหัว บอกว่าวสันต์ชี้ปรองดองชาติหน้า ทั้งที่ผมไม่ได้พูดคำว่าชาติหน้าสักคำนี่คือการเขาเรียกแปลงสารนิดหน่อยให้มันดูน่ากลัว แล้วบางทีไอ้ตรงหัวกับตรงหางมันคนละเรื่องกันเนี่ยแต่พาดหัวให้มันน่ากลัวไว้ก่อน แล้วก็จับไปเป็นประเด็นประเด็น ผมอยากให้บ้านเมืองปรองดองนะฮะ นิรโทษกรรมก็ดี ปรองดองอะไรก็ดีทำได้ทั้งนั้นนะฮะ ขอความกรุณาอย่างเดียวนะฮะ ปรึกษาหารือผู้รู้หน่อยฮะ อย่าให้เรื่องมันมาตกหนักที่ผม และท่านคอยดูนะฮะ มีปัญหาเขาก็จะชี้หน้าว่าศาลรัฐธรรมนูญ คือขวากหนามแห่งการปรองดอง ท่านคอยดูนะฮะ